บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่มองปะโอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายในทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ โลกนี้ ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะที่มีน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน เกิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ความเหงา ทิ่มตำหัวใจ แม้สบายยังชุ่มฉ่ำไปด้วยรอยน้ำตา
วันนี้ลูกๆหลานๆของเราก็น่ารักมากนะคะฝึกซ้อมการแสดงกันนะคะอยู่หลายสัปดาห์นะคะ
เออยังเขาถ่าเลย เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่มาถ่ายอยู่ แม่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยรอยน้ำตา
ยกเลยนะ เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีค่ะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่า
ขอเสียงปรบมือให้ภาคเหนือของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าภาคต่อไปจะภาคอะไร
เปิดเลย